ข้อที่ 27 นะครับ เขาอยากทราบว่าตัวคอรนอของ2กำลัง3 3กำลัง5 7กำลัง2และ2กำลัง4 3กำลัง3ตรงกับข้อใด ผมจะใช้สูตร a คูณ b เท่ากับหรมของ a กับ b คูณกับคอรนอของ a กับ b นะครับ ตอนแรก a คูณ การคูณกันถ้าเลขฐานเหมือนกันจะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ ก็คือ2กำลัง3บวกกับ2กำลัง4จะได้เป็น2กำลัง7นะครับ ทีนี้ a คูณ b ก็ได้เป็น2กำลัง7 3กำลัง8แล้วก็7กำลัง2นะครับ ส่วนหรมก็คือ ตัวหารร่วมมากของทั้งสองจำนวน ซึ่งก็คือ3กำลัง ก็คือ2กำลัง3 3กำลัง3นะครับ ส่วนคอรนอผมจะติดเป็น x ไว้นะครับ ทีนี้ x ก็จะเท่ากับ x จะเท่ากับ2กำลัง7 3กำลัง8 7กำลัง2ส่วนด้วย2กำลัง3 3กำลัง3ใช่ไหม2 3กำลัง3นะครับ เอ๊ะเขียนผิดฮะตรงนี้ต้องเป็น2กำลัง4นะฮะ ซึ่งก็จะได้ค่าเท่ากับ2ยกกำลัง3ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลัง ถ้าเป็นหารเอามาลบกันนะครับ จะได้เป็น3แล้วก็ได้เป็น3กำลัง5แล้วก็7กำลัง2ตอบข้อขอไข่นะครับผม